มอม้ามันดีไงวะ
อ่ะอ้อสมัยนี้เขาชอบด่ากันจริง แย่จริงสังคมแบบนี้ ออกมาต่อต้านบูลลี่ <laughs> ลี่พ่อมึงอะ
อ่าฮะ
ลี่พ่อมึงอะ ลี่พ่อมึงอะ ลี่พ่อมึงอะ
ด่ากันจริง
ลี่พ่อมึงอะ ลี่พ่อมึงอะ
ออกมาต่อต้านบูลี้
ลี่พ่อมึงอะ สังคมมันก็มีสองด้านจะดีจะชั่วจะเลวขึ้นอยู่กับสังคมรอบข้างของมันจะเป็น ไม่มีหรอกจะขาวสะอาดไปซะทุกคน และความพยายามนี่แหละจะเป็นที่พึ่งของตน อย่าท้อแท้กับวาสนาที่เรามี พยายามจนตัวกลัวเราจะมี สักวันตัวเราอาจจะได้ดีและก็เอาไปฟาดหน้าและคำด่าที่มันมี ไม่มีใครเก่งกว่าใครทั้งสิ้น นั่นคือความสามารถและความพยายามที่เขามี พยายามดิ้นรนสะดีสะดิ้งเพื่ออนาคตและลูกหลานที่เขาจะมี เริ่มทำมันซะตั้งแต่วันพรุ่งนี้ อย่าท้อถอยกับสิ่งที่มึงได้ทำ อย่าท้อถอยกับสิ่งที่มึงเริ่มจะทำ อย่าไปอายกับสิ่งที่มึงจะทำเพื่อครอบครัว และก็จงมีความสุขกับสิ่งที่มึงได้ทำ